คุณผู้ชมครับในพื้นที่จังหวัดยะลาของเราเองนะครับก็มีหนึ่งแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับคุณผู้ชมซึ่งมีชื่อว่าสระแก้วนั่นเองครับวันนี้เราจะไปติดตามรายละเอียดนะครับกับรายงานพิเศษในชื่อตอนว่าสระแก้วแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์โบราณหนึ่งเดียวของจังหวัดยะลาครับ
สระแก้วแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์โบราณหนึ่งเดียวของจังหวัดยะลา ตั้งอยู่ภายในถ้ำวัดคูหาพิมุขหรือวัดหน้าถ้ำหมู่ที่ 1 ตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ซึ่งเป็นโบราณสถานที่สำคัญคู่บ้านคู่เมืองยะลามาตั้งแต่อาณาจักรศรีวิชัย ชาวบ้านในพื้นที่มีความเชื่อว่าสระน้ำแห่งนี้เป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ทำให้ในอดีตชาวบ้านมักจะนำน้ำกลับไปบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
ครับสวยๆมากเลยอันนี้ต้องใช้เวลา
ลักษณะของสระแก้วเป็นแอ่งในถ้ำขนาดเล็กยาว 2 เมตร ที่ล้อมรอบด้วยขอบหินปูน
เล่นน้ำเลย
เป็นแหล่งน้ำที่ปรากฏขึ้นตามธรรมชาติ มีอายุถึง 104 ปี
น้ำหมดเลย
ชื่อสระแก้วมาจากความใสสะอาดของน้ำที่อยู่ในสระจนไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า จึงได้เรียกสระแห่งนี้ว่าสระแก้วเป็นต้นมา เมื่อปีพุทธศักราช 2471 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 เสด็จพระราชดำเนินมณฑลปัตตานี และได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำ พร้อมทรงสลักชื่อปปร.ไว้บนหน้าผาของถ้ำเพื่อความเป็นสิริมงคล
เมื่อปี 2471 นะครับ รัชกาลที่ 7 ท่านเสด็จประพาสที่นี่โดยทางเรือนะครับ ผ่านแม่น้ำลำน้ำสายนี้ก็เห็นว่าตรงนี้เป็นหน้าผาที่สวยงามท่านก็เลยหยุดประทับบนเรือยืนแล้วก็ทรงสลักชื่อปปร.ไว้ตรงที่หน้าผาตั้งแต่ปี 2471 ยาวเป็นคืบ
ด้วยความพิเศษและศักดิ์สิทธิ์ของสระแก้วแห่งนี้
ทางซ้ายมือเราขึ้นบันได
จึงถูกใช้ในพระราชพิธีมหามงคลมาแล้ว 4 ครั้ง เช่น พิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พุทธศักราช 2550 พิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช 2562 และเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ทางจังหวัดยะลามีการประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์จากสระแก้ว เพื่อนำไปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำน้ำอภิเษกในวันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567
สระแห่งนี้เราใช้ไปประกอบในราชพิธีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาทั้งหมด 4 ครั้งแล้วนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่ 5 ในรัชกาลที่ 10 ตรงนั้นก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่เข้าไปในถ้ำแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่สระแก้วก็คือว่า ในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับมันมีปรากฏการณ์ที่แปลกก็คือว่า ในช่วงที่น้ำท่วม ตรงนี้น้ำท่วมน้ำจะเข้าไปข้างในนะฮะ น้ำจะเข้าไปข้างใน เวลาช่วงน้ำท่วม สระแก้วจะไม่มีน้ำ แห้งมากๆนะครับ แต่ปีนี้เป็นปีที่แล้งมากชาวบ้านเดือดร้อน แต่น้ำสระแก้วขึ้นมาเยอะเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกนะฮะ
นอกจากนี้ทางจังหวัดยะลาได้จัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ บำรุงรักษาและฟื้นฟูแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมแรงร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณประโยชน์ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอันเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมนำแนวพระราชดำริมาปฏิบัติใช้ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม ร่วมใจกันทำความดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่หวังผลตอบแทน